ค่ะ ภัยพิบัติที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะก็มีคนมองว่าเอ๊ะเกิดขึ้นแบบนี้แล้วจะส่งผลกับการส่งออกสินค้าของไทยหรือไม่นะคะวันนี้กระทรวงพาณิชย์ออกมาคาดการณ์บอกว่ากรณีภัยพิบัติที่ญี่ปุ่นนี้จะส่งผลกระทบการส่งออกสินค้าไทยแค่ระยะสั้นเท่านั้นค่ะคุณคฑาทองทองใหญ่ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมมูลค่าเพิ่มเพื่อการส่งออกกรมส่งเสริมการส่งออกได้กล่าวภายหลังการเป็นประธานเปิดการเสวนาหัวข้อ Eco Design in Thailand ยอมรับนะคะว่าปัจจุบันผลิตภัณฑ์ดีไซน์ประเภทรักษาสิ่งแวดล้อมหรือ Eco ในประเทศไทยนั้นยังไม่เป็นที่ยอมรับมากนักค่ะเนื่องจากว่ามีอุปสรรคทางด้านราคาที่ค่อนข้างสูงรวมไปถึงขาดความตื่นตัวต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะผลิตภัณฑ์รักษาสิ่งแวดล้อมก็มีแนวโน้มจะเติบโตอย่างต่อเนื่องในตลาดต่างประเทศนะคะตามกระแส Green Product นั่นเองนะโดยเฉพาะในแถบยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่น ซึ่งที่ผ่านมาผลิตภัณฑ์ประเภทรักษาสิ่งแวดล้อมนี่สามารถสร้างสัดส่วนการส่งออกไทยไม่ต่ำกว่า 10% ค่ะหรือประมาณ 100 ล้านบาทของมูลค่าการส่งออกเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะคะดังนั้นแล้วภาครัฐจึงต้องเร่งให้การสนับสนุนประชาชนให้เกิดความตื่นตัวกับกระแส Eco Product มากขึ้นนะคะก็ยังสนับสนุนให้ผู้ประกอบการได้สามารถยกระดับสินค้าให้เป็นไปตามกฎข้อระเบียบข้อบังคับของแต่ละประเทศนะคะเพื่อให้สามารถเข้าไปมีบทบาทในตลาดโลกได้นะคะทีนี้สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยตลาดหลักคือยุโรปกับญี่ปุ่น เมื่อเกิดผลกระทบกับญี่ปุ่นอย่างนี้แล้วจะทำให้การส่งออกนั้นมีปัญหาหรือไม่นะคุณคฑาทองบอกว่าอาจส่งผลกระทบต่อการส่งออกไทยอยู่บ้างแต่ก็เชื่อว่าเป็นเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆและจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าเกิด ประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะ เข้าให้ตรงกับมาตรการ ต่างๆ เรื่องของสิ่งแวดล้อมให้เร็วที่สุดนะครับ ผมเชื่อว่ากว่า 10% ก็ได้ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ทางรัฐบาลเนี่ย คาดว่านะครับเราอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์นี่จะขยายตัวถึง 10% นะครับ แต่เรื่องของ Eco จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรา ผลักดันตรงนี้เนี่ยนะครับให้หนึ่งให้กระบวนการการผลิตเนี่ยสอดคล้องกับมาตรการต่างๆของ ประเทศกลุ่มเป้าหมายของเราแล้วเนี่ยนะครับรวมทั้ง สอดคล้องกับความต้องการความนิยมของผู้บริโภค ผู้บริโภคในต่างประเทศแล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ากว่า 10% ก็จะได้
ก่อนหน้านี้นะคะคุณพร